สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาขายอะไหล่ครับผมเป็น กรองดีเซลครับผมหรือว่ากรองโซล่านะครับผมของ โตโยต้า รีโว้นะครับผมเรามาดูอะไหล่ของเรานะครับผม ลักษณะกรองก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะมีตูดด้านล่างเสริมขึ้นมา เรา นะครับ ก็จะมีโอริงแถมให้ตัวหนึ่งนะครับผม กลับไปแล้ว ฮะ นี่ นะครับผม กล่องเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เรามาดูตำแหน่งครับผม ตำแหน่งกรองโซล่า จะอยู่ด้านซ้ายของรถนะครับผม ก็คือ ตรงนี้เป็นอยู่กับปั๊มแยกนะครับผม กรองโซล่าจะอยู่ในนี้ นะครับผมมาหลายคน ก็ถ้าหากท่านใดสนใจครับผมอะไหล่ของ Sandto Shop นะครับผม กรองดีเซลของ Toyota Revo นะครับผมของปี 2015 สามารถ สั่งกันได้ครับผม 0895441396 หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ